วิธีแก้ปวดหัวได้ด้วยตัวเอง ภายใน 5 นาที โดยปกติคนเราจะใช้รูจมูกทั้งสองข้างหายใจเข้า ออก โดยไม่รู้ความแตกต่างของรูจมูกด้านซ้าย หรือขวาว่า แตกต่างกันตรงไหน วิธีแก้ปวดหัวได้ด้วยตัวเอง ภายใน 5 นาที จากกอง ความรู้แพทย์แผนอินเดียโบราณ อธิบายเอาไว้ว่า จมูกด้านขวาคือ ตัวแทนแง่สุริยะ และพลังงานความร้อน จมูกด้านซ้ายคือ ตัวแทนแห่งจันทรา และพลังงานความเย็น ข้อ 1 เวลาปวดหัว ลองเอานิ้วมืออุดรูจมูกด้านขวาแล้วใช้รูจมูกด้านซ้ายสูดลมหายใจเพียงข้างเดียว ข้อ 2 เวลาอ่อนเพลีย ทำกลับด้านกัน คือ เอานิ้วมืออุดรูจมูกด้านซ้ายแล้ว ใช้รูจมูกด้านขวาสูดลมหายใจเพียงข้างเดียว จะพบว่าอาการที่เป็นอยู่จะบรรเทาลงภายในเวลาไม่เกิน 5 นาที ให้ลองสังเกตตัวเองว่า เวลารู้สึกตัวตื่นขึ้นตอนเช้า เราใช้รูจมูกด้านไหนหายใจคล่องกว่ากัน ถ้าคำตอบ คือ รูจมูกด้านซ้าย ขณะจะรู้สึกอ่อนเพลีย ให้รีบอุดรูด้านซ้ายและหายใจด้วยรูจมูกด้านขวาทันที และไม่นานนัก จะสดชื่นขึ้น หายงัวเงีย หัดทำไปอยู่บ่อยๆ สัก1 เดือนก็จะเริ่มสังเกตได้ละเอียดขึ้น ว่องไวขึ้นจนไม่ต้องรอให้เกิดอาการปวดหัวแล้ว ถึงแก้ไขเพียงเริ่มเริ่มจะปวด เริ่มเริ่มจะอ่อนเพลีย ก็ดับอาการได้ทันที